อะไรเนี่ย ฉันแค่ติดนิยายจนดึกดื่น ดันเข้าไปในนิยายได้ยังไง อี้ซู ในเรื่องราชินีสามัญชน ลูกพี่ลูกน้องของนางเอกอี้เหยา และยังเป็นตัวประกอบหญิงตัวร้ายที่ต้องตายในเรื่องนี้ ตัวประกอบหญิงตัวร้ายที่ต้องตาย อะไรเนี่ย ฉันแค่ติดนิยายจนดึกดื่น ดันเข้าไปในนิยายได้ยังไง อี้ซู ในเรื่องราชินีสามัญชน ลูกพี่ลูกน้องของนางเอกอี้เหยา และยังเป็นตัวประกอบหญิงตัวร้ายที่ต้องตายในเรื่องนี้ ตัวประกอบหญิงตัวร้ายที่ต้องตาย สามีที่ถูกใจยังไม่ทันได้เข้าพิธีแต่งงาน ก็เลยตายไป ที่บ้านเหลือแค่ น้องสามีคนหนึ่งที่ป่วยออดออดแอดแอด อี้ซูรีบหนีเอาเงินไปในคืนเดียว ตอนจะไปยังขายน้องสามี ไปให้ซ่องผู้ชาย น้องสามี ที่จริงแล้วคือเจ็ดพระโอรสของราชวงศ์ หลังจากถูกทรมานอย่างไม่ใช่มนุษย์ กลายเป็นตัวร้ายโรคจิต สุดท้ายก็สับร่างเธอเป็นชิ้นๆแล้ว เอาไปให้หมาป่ากิน พี่สะใภ้จะไปไหน คนนี้แหละที่สับร่างเจ้าของเดิม เอาไปให้หมาป่ากิน ตัวร้ายโรคจิตใหญ่จริงฉือ ไม่ผิดหวังจริงๆที่เป็นตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนี้ หน้าตานี้ สวยงามอย่างไม่มีที่ติ ตามเนื้อเรื่องต้นฉบับ ตอนนี้เจียงฉือยังเป็นคนป่วยออดออดแอดแอดอยู่ ลุงตื่นเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ฉันแค่กระหายน้ำเลยอยากเทน้ำดื่ม แต่ดันสะดุดล้มไป หรือว่าฉันทำเสียงดังไป ทำให้ลุงตื่นขึ้นมา ขอโทษจริงๆเออ ไม่ปิดบังเลย ฉันถูกคุณยาย และป้าพามาที่นี่เพื่อให้โชคดี พ่อแม่ของฉันยังไม่รู้เรื่องเลย ฉันแค่อยากกลับไปบอกให้เขารู้ว่าฉันปลอดภัย พี่สะใภ้คนเดียวไม่ปลอดภัย งั้นให้ฉันส่งพี่สะใภ้กลับบ้านดีกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันบังเอิญ เจอในห้องของพี่ชายคุณ ให้ลุงเก็บไว้ดีกว่า เมื่อพี่สะใภ้เข้าบ้านแล้ว หลังจากนี้ก็ให้พี่สะใภ้ดูแล เงินเหล่านี้ก็ให้พี่สะใภ้เก็บไว้ด้วย ผู้หญิงคนนี้กล้าทำยาปลุกกำหนัดให้ฉัน แย่แล้วแย่แล้ว วันนี้คือวันที่เจ้าของเดิมให้เจียงฉือกินยาปลุกกำหนัด แล้วขายเขาไปที่ซ่องผู้ชาย จุดสำคัญของเนื้อเรื่อง ก็หมายความว่าหลังจากวันนี้ เจียงฉือจะกลายเป็นตัวร้ายโรคจิต ทั้งที่เป็นบาปที่เจ้าของเดิมสร้างขึ้น ทำไมฉันต้องมาจัดการเรื่องยุ่งเหยิงนี้ด้วยล่ะ ลุง สีหน้าของคุณดูไม่ดีเลย แต่กลับป่วย พี่สะใภ้ไม่รู้ ที่จริงคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เจียงฉือในอนาคตจะเริ่มการแก้แค้นอย่างบ้าคลั่ง เจ้าของเดิมไม่เพียงแต่ถูกเขาทรมานจนตาย แม้แต่ศพยังถูกสับเป็นชิ้น แล้วเอาไปให้หมาป่ากิน ไม่ได้ไม่ได้ ฉันไม่สามารถตายอย่างน่าสงสารแบบนี้ได้ ขั้นตอนแรกในการช่วยตัวเอง ต้องหาวิธีเพื่อให้เจียงฉือได้แก้ยาปลุกกำหนัด ถ้าสเปซของฉันตามมาด้วยก็ดี นี่คือ สเปซของฉัน สเปซของฉัน ตามมาจริงๆ ดีมาก น้ำพุศักในสเปซ สามารถแก้พิษได้ทุกชนิด เพียงแค่ฉันหาวิธีให้เจียงฉือ ดื่มน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ก็จะสามารถแก้พิษให้เขา ที่อยู่ในร่างกายได้ ขอโทษนะพี่ชาย เพื่อช่วยคุณ ฉันจึงต้องใช้วิธีนี้แล้ว ลักษณะชีพจรของเขานอกจากยาปลุกกำหนัดแล้ว ยังมีพิษอื่นๆอีกด้วย เขาไม่สบายตั้งแต่เด็กเหรอ เป็นเพราะถูกพิษ ช่างเถอะช่วยเขาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นตัวร้ายที่ผู้เขียนสร้างขึ้น ตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดเลย ดูเหมือนจะอ่อนแอมาก กล้ามอกนี่ ยังไงก็รีบใช้น้ำผู้วิเศษ เพื่อแก้พิษให้เขาเถอะ หรือว่าทำไมถึงออกมาในตอนนี้ใส่ยาไปหรือยัง คุณเป็นใคร คุณทำเป็นไม่รู้เรื่องทำไม เป็นคุณที่ตาหาฉัน มาขายคุณน้องสามีของคุณ ทำไมตอนนี้ถึงอยากเบี้ยว พูดเรื่องไร้สาระ น้องสามีของฉัน แต่ในสิบลี้แปดทุ่งนี้ เป็นนักเรียนทุนคนเดียว เขาจะในอนาคต แต่ต้องเป็นขุนนาง คุณกล้าหลอกฉันเหรอ ช่วยมาที่นี่เร็ว พ่อค้าทาสเข้าหมู่บ้านแล้ว คุณคนขายทาสที่น่าสมเพชยังกล้ามาที่หมู่บ้านของเรา มาหาคนไป ทุกคนเตรียมอาวุธ ตีเขาให้ตายเลย ตีเขาเถอะ ฉันถูกใส่ร้าย เป็นผู้หญิงขายบริการคนนี้หลอกฉันมา เธอบอกว่าอยากขายน้องสามีของเธอ ยังเอายาปลุกกำหนัดจากมือฉันไปด้วย ไม่เชื่อก็ให้ค้นตัวเธอเลย มาดูสิว่าที่ฉันพูดเป็นความจริงหรือเปล่า หยุดเถอะ ของเจียงทุกคน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณ ก็ให้คนค้นดูหน่อยเถอะ คนดีไม่ต้องกลัวเหงา หมู่บ้านให้คนมาค้นได้เลย ไม่มีหรอก จะไม่มีได้ยังไง คนนี้ต้องซ่อนยาไว้แน่ๆ พวกคุณไปค้นในห้องเธอเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เออหลัง คุณมาถูกเวลา เพิ่งจับพ่อค้าทาสได้คนหนึ่ง เขายืนยันอย่างหนักแน่น คุณสะใภ้ของคุณร่วมมือกับเขา ต้องการจะขายคุณ ยังบอกว่าคุณสะใภ้ใส่ยาปลุกกำหนัดให้คุณ แต่เพิ่งค้นตัวคุณสะใภ้ไม่พบยาที่เขาพูดถึง ลุงน้อยไม่สบาย เรื่องนี้ไม่อยากรบกวนลุงน้อย แต่คนนี้ต้องการทำลายชื่อเสียงของฉัน ฉันเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง และเพิ่งเป็นม่าย ถ้าเรื่องเสียๆนี้แพร่ออกไป ฉันก็ไม่เป็นไร แค่กลัวจะทำให้เจียงเดือดร้อน และชื่อเสียงของพี่ชายคุณ ถูกใครบางคนใส่ร้าย ยังคงรักษาไว้ ชื่อเสียงของตระกูลเจียงและพี่ชาย สามารถเห็นได้ชัด ความบริสุทธิ์ของพี่สะใภ้ ขอให้ผู้ใหญ่บ้าน ส่งพ่อค้าทาสไปที่ศาล งั้นก็ทำตามที่เอ๋อหลางพูด ผูกเขาก่อน ส่งไปที่อำเภอในเช้าวันพรุ่งนี้ ฉันถูกใส่ร้าย เพิ่งจะพี่สะใภ้ส่งฉันกลับห้อง ฉัน ฉันเห็นคุณหมดสติอยู่ข้างบ่อน้ำ ทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกัน จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้อย่างไร ลุงอย่าโกรธที่ฉันยุ่งเรื่องเลย ทำไมฉันถึงจำได้ มีคนจากด้านหลัง ทำให้ฉันหมดสติ ลุง หรือว่าฉันเกิดภาพหลอน ที่แปลกกว่านั้นคือ หลังจากที่ฉันตื่น พบว่ายาปลุกกำหนัดที่ตัว กลับถูกแก้ ในระหว่างนั้นพี่สะใภ้อาจพบคนอื่น ในบ้านมีแค่คุณกับฉัน จะมีคนอื่นที่ไหน คงไม่ใช่ ปีศาจจิ้งจอกที่ลงมาจากภูเขาใช่ไหม หางจิ้งจอกของพี่สะใภ้ต้องจำให้ดีว่าต้องซ่อนให้ดี ลุงมาทานข้าวแล้ว พี่สะใภ้ตื่นเช้าจริงๆวันนี้ คิดถึงการกลับบ้านแม่ ฉันเลยตื่นเช้าขึ้น กินข้าวเสร็จแล้วฉันจะไป ลุงน้อยคุณไม่สบายเหรอ อยู่บ้านพักผ่อนให้ดีเถอะ ไม่เป็นไร กินข้าวแล้ว ฉันจะไปกับพี่สะใภ้กลับบ้านแม่ ลูกสาว มีมี่ พวกเราช่วงนี้ สอบถามหาคุณทั่วทุกที่ หาไม่เจอคุณเลย คุณไปไหนมานะ แม่ แม่อย่าร้องให้เลย ฉันก็กลับมาแล้วนี่ ท่านนี้คือ สวัสดีคุณอี้ ข้าคือเจียงฉือน้องชายของเจียงห้วน วันนี้มาที่นี่เพื่อพี่สะใภ้ มาที่บ้านแม่ด้วยกัน แม่ เรากลับเข้าไปคุยกันเถอะ ดี ถ้ารู้ว่าครอบครัวลุงใหญ่ของคุณมีเจตนาที่ไม่ดีคุณปู่คุณย่าก็ยังเอาใจพวกเขาปีเหล่านี้คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงไม่คิดเลยว่าพวกเขากล้าทำความคิดที่ไร้มนุษยธรรมมาทำกับคุณ ช่างไร้ยางอายจริงๆแม่ฉันจะไปเคลียร์กับพวกเขาเดี๋ยวนี้เฮ้พี่ชายอย่าหุนหันพลันแล่นครอบครัวนั้นเป็นยังไงบ้างคุณยังไม่เข้าใจเหรอตอนนี้เราไปกันเถอะไม่สามารถได้อะไรดีๆเลยอาจจะถูกหาว่าทำผิดอีกด้วยจะปล่อยให้เรื่องนี้จบแบบนี้เหรอสาวบริสุทธิ์คนหนึ่งถูกพวกเขาขายให้คนตายเพื่อแก้เคล็ดนี่เป็นเรื่องที่คนทำกันเหรอวันนี้ถึงต้องเสี่ยงชีวิตฉันก็ต้องการให้คุณได้รับความยุติธรรมต้องจัดการกับพวกเขาจริงๆคิดบัญชีให้ดีแต่ต้องวางแผนระยะยาว แม่พ่อของฉันล่ะ พ่อของคุณสองวันที่แล้วไปล่าสัตว์ในเขาเจอหมีดำ ขาขวาถูกข่วนจนถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้ ในหนังสือเดิมมีการกล่าวถึงจริงๆอี้เหยาสองเจอหมีดำเสียขาไปข้างหนึ่งหลังจากนั้นเพราะบาดเจ็บที่ขาตายอย่างน่าสังเวชระหว่างหนีภัยนี่จะเป็นครั้งนี้เหรอไม่ได้ฉันไม่สามารถให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นได้ แม่อาการบาดเจ็บของพ่อได้ให้หมอดูหรือยังหมอหลายคนจากหมู่บ้านใกล้เคียงได้ดูหมดแล้ว ทุกคนบอกว่าขาของพ่อคุณน่าจะต้องเสียขาไปแม่ให้ฉันลองดูหน่อยเถอะเธอสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วถ้าแม่เชื่อฉันก็ลองทำตามที่ฉันบอกดูเถอะแต่ของบ้านอี้เหยาข้าวในนาของเรากำลังจะตายเพราะขาดน้ำพวกเธอทั้งหมดไปตักน้ำรดนากันเถอะถ้าข้าวในปีนี้เก็บเกี่ยวไม่ได้ดีฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไป เรายังไม่ได้ไปหาพวกเธอเลยแต่พวกเธอกลับมาหาเราเองในขณะที่เราไม่อยู่บ้านเอาลูกสาวของฉันไปขายเพื่อแก้เคล็ดอี้เซิงป่วยนอนอยู่บนเตียงมาหลายวันแล้วพวกเธอไม่สนใจตอนนี้พวกเธอมีงานในนาแล้วพวกเธอนึกถึงเราแล้วพวกเธอสมควรเป็นคนไหมลูกสาวของเธอก็ก็ต้องแต่งงานอยู่ดีแต่งงานกับใครก็ต้องแต่งส่วนอี้เซิงก็แค่ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนักล่าคนไหนไม่เคยได้รับบาดเจ็บ ฟังดูเหมือนพวกเธอพูดภาษาคนไหมอี้เซิงในปีเหล่านี้เงินที่ได้จากการล่ากลับมาถูกพวกเธอทั้งแบบเปิดเผยและลับๆช่วยเหลือให้กับครอบครัวใหญ่ฉันและอี้เซิงตอนที่แยกบ้านแม้แต่เหรียญทองแดงก็ไม่ได้เลยถ้าเป็นเช่นนั้นต่อไปนี้ที่บ้านมีงานอะไรทุกคนช่วยกันทำห้องใหญ่ทำเท่าไหร่เราทำเท่าไหร่เงินที่ถูกยึดห้องใหญ่ให้เท่าไหร่เราให้เท่าไหร่ไม่มีแม้แต่เหรียญเดียวน้องสะใภ้เธอนี่พูดกับแม่เราแบบนี้ได้ยังไง นี่คือท่าทีของคนรุ่นหลังต่อผู้ใหญ่ ท่าทีในการพูดหรือ งั้นเราสลับกันเถอะ ต่อไปนี้ห้องใหญ่ของพวกคุณ หาเงินเลี้ยงดู ครอบครัวนี้กินอยู่ ย่าทำการคืนเงินที่ถูกยึด ให้คืนกับเราห้องสอง ฉันรับรอง ต่อไปนี้จะต้องดีขึ้น ดูแลท่านให้ดี แน่นอนว่าลูกสาวย่อมมีลักษณะเหมือนแม่ น้องสะใภ้ นี่คือสิ่งที่เธอสอนมา ลูกสาวที่ดี แม้แต่หลานสาวก็ยังหลอกไปขายเงิน ลุงนี่คือ ถ้าหัวไม่ตรงขาก็จะเบี้ยว เธอ เธอนี่น่ารักจริงๆ กล้าขัดคำสั่งลุงของเธอ ดูสิว่าฉันจะไม่ทำให้เธอตาย เธอนี่เด็กบ้า ซูเอ๋อรีบหลบไป แม่ แม่ที่ใจดีมักทำให้ลูกเสีย ถ้าเธอไม่อยากให้เธอถูกตี ก็สมควรแล้วที่เธอต้องรับผล ใครกันที่ใจร้ายขนาดนี้ กล้าทำร้ายฉันจากด้านหลัง ตามกฎหมายของเรา ผู้ที่ก่อเรื่องวิวาทและทำร้ายผู้อื่น จะถูกตีด้วยไม้สามสิบที ความผิดที่กระทำจะถูกบันทึกในศาล อี้เอ๋อเซิน ถ้าไปฟ้องที่ศาล หลานชาย สามารถเขียนให้คุณป้าเองได้ เขียนคำฟ้องหนึ่งฉบับ จะถูกบันทึกในทะเบียน ลุง ถ้าเป็นแบบนี้คนที่เรียนในบ้าน ก็จะต้องได้รับผลกระทบใช่ไหม ฉันจำได้ ลูกพี่ลูกน้องชาย เหมือนจะเรียนอยู่ที่สถาบันไหนสักแห่ง งั้นก็ฟ้อง ต้องฟ้องให้ได้ ห้ามไม่ให้พวกคนชั่วนี้ ลอยนวลอยู่ได้ แม่ จะไม่จริงใช่ไหม จะเกี่ยวข้องกับเฮงเกอร์หรือเปล่า นี่คือเรื่องในครอบครัวของเรา เธอเป็นคนนอกจะมายุ่งทำไม นอกจากนี้ ในโลกนี้ จะมีลูกสะใภ้ที่ไหน ที่จะฟ้องแม่สามีได้อย่างไร เธอไม่มีแม้แต่นิดเดียว ที่จะทำตัวเป็นแม่สามี พ่อ ย่า นี่คือราชินีสามัญชน ของนางเอกอี้เหยา หน้าตาก็ดูเหมือนดอกไม้ขาวบริสุทธิ์เลย อี้เหยา น้าสาวที่ใจร้ายแบบนี้ เธอจะไปฟ้องฉัน น้าสาว ตามคำพูดที่ว่า กระดูกหักแต่ยังมีเส้นเอ็นติดอยู่ เราคือญาติที่มีสายเลือดเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน คุณยายท่านอายุมากแล้ว มักจะทำเรื่องงงๆ ท่านเป็นคนที่เคารพและใจดีเสมอ คงไม่อยากจะทำเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ ไปฟ้องที่ศาล ใช่ไหม นางเอกพูดเรื่องไร้สาระอะไร คนที่มีอาการแปลกๆในชานี้คือนางเอก ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ คงจะมีโรคใหญ่ๆอะไรสักอย่าง ดีเลย ถ้าอย่างนั้นพูดว่าเป็นเรื่องในครอบครัว งั้นเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี้กัน ตอนแรกขายฉันไปที่บ้านเจียงเพื่อแก้เคล็ด ได้เงินสิบตำลึง วันนี้ คุณยายทำให้แม่ฉันเลือดตกยางออกอีกแล้ว ค่ารักษาพยาบาลนี้ ฉันคิดว่าต้องอย่างน้อยสิบกว่าตำลึง ทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกัน รวมทั้งหมดให้พวกคุณยี่สิบตำลึงก็แล้วกัน ยี่สิบตำลึง เธอทำไมไม่ไปปล้นล่ะ งั้นก็ไปแจ้งตำรวจเถอะ ฉันจะไปเขียนคำฟ้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน ยี่สิบตำลึงก็ยี่สิบตำลึง ให้พวกคุณก็แล้วกัน อี้สู่ เงินนี้ เก็บไว้เถอะ ต่อไปจะใช้ชีวิตที่บ้านเจียง จะมีเวลาที่ต้องใช้เงินอยู่เสมอ แม่ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาพ่อ ยี่สิบเหรียญนี้ ก็เก็บไว้ซื้อยาให้พ่อเถอะ น้องสาว เงินรักษาพ่อ เราจะหาวิธี เงินนี้ก็เป็นของเธออยู่แล้ว เธอแค่เก็บไว้ให้ดีเถอะ ป้าสอง เมื่อพี่สะใภ้ได้แต่งงานเข้าบ้านเจียงแล้ว ถึงแม้ว่าพี่ชายจะไม่อยู่แล้ว แต่บ้านเจียงยังมีฉันอยู่ ฉันจะดูแลพี่สะใภ้ให้ดีแน่นอน เงินนี้ก็ให้ลุงสองใช้รักษาตัวเถอะ แม่ ลุงน้อยเป็นคนมีความคิด ก็ฟังเขาเถอะ งั้นก็ได้ งั้นเงินนี้ก็เก็บไว้ให้พ่อรักษาตัวก่อน ต่อไป รอให้พ่อและพี่ชาย หาเงินได้ ค่อยคืนให้เธอ ตกลงตามนี้ ดีงั้นก็ฟังแม่เถอะ เออ พี่ชาย นี่คือใบสั่งยาสำหรับรักษาพ่อ พรุ่งนี้เช้า เธอไปที่เมืองตามใบนี้ หายามาสักสองสามชุดกลับมา น้องสาว เธอ นี่ นี่คือสิ่งที่เธอเขียน เธอเริ่มอ่านออกเขียนได้เมื่อไหร่ ยัง ยังมี เรื่องที่เธอเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้ แม่ พี่ชาย พวกคุณยังจำได้ไหม เมื่อสิบปีก่อนฉันเคยป่วยหนัก ตอนนั้นหมอในละแวกใกล้เคียง ต่างบอกว่าฉันรักษาไม่หาย ต่อมาเป็นนักพรตที่เดินทางผ่านมา ได้รักษาฉันจนหาย ฉันก็เริ่มในตอนนั้น ตามเขาเรียนรู้การอ่านและการแพทย์ ใช่ใช่ ใช่ มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆ นักพรตคนนั้น อาศัยอยู่ที่ภูเขาหลังบ้านมากกว่าหนึ่งปี มาที่บ้านเราบ่อยๆ ตอนนั้นน้องสาว ชอบติดอยู่กับนักพรตคนนั้นมาก ที่แท้พี่สะใภ้ก็เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินพี่สะใภ้พูดถึงเลย อาจารย์ท่าน มีอารมณ์แปลกๆ เคยเตือนฉัน อย่าเปิดเผยข้อมูลของท่านโดยไม่ระมัดระวัง ดังนั้น ฉันจึงเลือก ปิดบังเรื่องที่เรียนการแพทย์กับท่าน ไม่แปลกใจเลยที่น้องสาวจะมีความรู้ด้านการแพทย์ น้องสาว เธอไม่ต้องกังวลนะ เธอเก่งเรื่องการแพทย์นี่ เราจะไม่ทำอย่างแน่นอน พูดมั่วๆข้างนอกนะ ดีที่ฉันเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า ไม่อย่างนั้นแม่แท้ๆ และพี่ชายแท้ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอกลวง แต่เจียงฉือ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเลย เอาเถอะช่างมันเถอะ เขาถามอีกก็ยังเป็นคำพูดนี้ จะไม่เอ็นอย่างแน่นอน ฉันแค่ต้องการไปที่ภูเขาหลัง ขุดสมุนไพรสดสองอย่าง เพื่อรักษาขาของพ่อฉัน เจียงฉือนี่กลัวว่าฉันจะหนีเหมือนกัน ต้องตามไปด้วย น้องเหยาโชคดีจริงๆ ปลาในแม่น้ำนี้ เหมือนกับว่าตกลงกันไว้แล้ว หมดทุกตัวล้อมรอบเธอ เธอนี่ช่างเป็นดาวโชคดีจริงๆ แค่บังเอิญเท่านั้น น้องซูเอ๋อ เธอนี่กำลังจะไปกับคุณเจียง เตรียมขึ้นเขาใช่ไหม วันนี้อากาศดีมาก เตรียมขึ้นเขาไปเดินเล่น ฉันพอดีกับชุนเหอไปขุดผักป่า ถ้าไม่อย่างนั้นเราไปด้วยกันไหม ตามความทรงจำของเจ้าของเดิม พวกเธอสองคนนี้เป็นญาติสาว ปกติแล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนัก วันนี้เธอเข้าหาอย่างกระตือรือร้นขนาดนี้ มีจุดประสงค์อะไร เล่นละครกันอยู่หรือเปล่า ใครจะไม่ทำได้ล่ะ งั้นก็ไปดูสิว่าเธอมีอะไรในกระเป๋า ขายยาอะไรอยู่กันแน่ ดีเลย งั้นไปด้วยกันเถอะ ไอ้โง่นี่ วันนี้ทำไมถึงพูดจาง่ายจัง ถ้าเป็นเมื่อก่อน คงจะเยาะเย้ยกันไปแล้ว ช่างน่าสมเพชจริงๆ เดิมที่ฉันตั้งใจจะเปิดเผยตัวตนของไอ้โง่นี่ต่อหน้าเจียงชือ ฉีกหน้ากากของไอ้โง่นี่ออก ไม่คิดว่าเธอจะไม่หลงกล งั้นก็ได้ ไปกันเถอะ ดูสิ ฉันขุดเจออะไรแล้ว พระเจ้าอี้เหยา เธอขุดเจอรากโสมจริงๆ พี่สะใภ้ ญาติสาวของเธอ มันดูแปลกๆนะ ได้ยินมาว่าคืนที่ผ่านมา หมูป่าหนัก